พระอาจารย์แนะนำให้วางขันธ์ห้าโดยฝึกให้มายึดในกาย เช่นรู้ลมหายใจเข้าออกในทุกอิริยาบถเพื่อให้จะได้ละวางเวทนาสัญญาสังขาร หากฝึกปฏิบัติอย่างนี้ไม่เป็นการยึดรูปกายหรือ และวิธีจะวางกายคือรูปจะทำอย่างไรครับ
คำถามที่ถูกต้องโยมต้องถามว่าพระตถาคตแนะนำให้วางขันธ์ห้าโดยให้มายึดในกายเนี่ยพูดให้ถึงพระพุทธเจ้าเพราะอาตมาพูดทุกคำเนี่ยเป็นคำพุทธเจ้าโยมไม่ใช่คำอาตมานะโยมจะได้รู้ว่าเนี่ยโยมกำลัง มีเหตุผลกับพุทธเจ้าละนะว่าเอ๊ะยังไงเนาะพูดทำไมพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ทำไมพุทธเจ้าต้องพูดอย่างนี้ทำไมพุทธเจ้าบอกให้ละความเพลินครับทำไมพุทธเจ้าบอกเอาจิตมาอยู่กับกายครับต้องพูดอย่างนี้นะไม่ใช่คำสอนอาจารย์คึกฤทธิ์นะไม่เกี่ยวโยมลืมชื่ออาตมาไปได้เลยนะนึกถึงพุทธเจ้าตถาคตตถาคตพูดอย่างนี้ตถาคตพูดอาตมาเวลาพูดยังบอกตถาคตพูดอย่างนี้พุทธเจ้าตรัสอย่างนี้โยมต้องพูดเหมือนกันทำไมพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ทำไมพุทธเจ้าอย่างนี้ทำไมไม่อย่างนี้ครับอาตมาจะช่วยเอาพระสูตรอื่นมาอธิบายให้โยมเราจะพูดถึงแต่พระพุทธเจ้าอย่างนี้เข้าใจไหม พระสูตรหนึ่งพุทธเจ้าตรัสว่ายังไงพระองค์บอกยึดกายดีกว่ายึดจิตนะ เอาแบบพื้นๆกันนะพระองค์บอกกายอันเป็นที่มาประชุมแห่งมหาภูตธาตุสี่เนี่ยคือดินน้ำไฟลมเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป10ปี20 30 40ปี50ปี100ปีเราก็ยังพอเห็นนะปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมเลยเนี่ยก็ยังพอเบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้บ้างในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้เพราะอะไร นะไปดูพระสูตรนี้ ปุถุชนผู้ไม่ได้มีการสดับจะพึงเบื่อหน่ายได้บ้างพึงคลายกำหนัดได้บ้างพึงปล่อยวางได้บ้างในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าการก่อขึ้นก็ดีการสลายลงก็ดีการถูกยึดครองก็ดีการทอดทิ้งซากไว้ก็ดีแห่งกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่ย่อมปรากฏอยู่คนไม่เคยฟังธรรมเลยนะยึดกายไว้ยึดไว้แต่จะเบื่อหน่ายเองเพราะว่าโอ้โหเห็นคนตายเห็นคนเจ็บไม่อยากได้ละความคิดนี้มันเกิดขึ้นได้ถึงแม้จะไม่เคยฟังธรรมก็ตาม นี่คือประโยชน์ของการยึดกาย นะเพราะเหตุนั้นปุถุชนผู้ไม่ได้มีการสดับจึงเบื่อหน่ายได้บ้าง คลายกำหนัดได้บ้างจึงปล่อยวางได้บ้างในกายนั้นส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตก็ดีมโนก็ดีวิญญาณก็ดีปุถุชนผู้ไม่ได้มีการสดับไม่อาจจะเบื่อหน่ายไม่อาจจะคลายกำหนัดไม่อาจจะปล่อยวางซึ่งจิตนั้นนะเพราะเหตุใดเล่าเพราะเหตุว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตเป็นต้นนี้ปุถุชนผู้ไม่ได้มีการสดับได้ถึงทับแล้วด้วยตัณหาได้ยึดถือแล้วด้วยทิฏฐิโดยความเป็นตัวตนมาตลอดกาลช้านานว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรานะบาลีใช้คำว่าเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเมอัตตานะผู้เจ้าจึงบอกว่ายังไงปุถุชนผู้ไม่ได้มีการสดับจะพึงเข้าไปยึดถือเอากายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้โดยความเป็นตัวตนยังดีกว่าแต่จะเข้าไปยึดถือเอาจิตโดยความเป็นตัวตนนั้นไม่ดีเลยดังนั้นผู้เจ้า ให้เอาจิตมาอยู่กับกายนะดีแล้วนะ แต่นี้ดียังไงต่อไปอีกโยมจะต้องรู้ว่าจิตเราเนี่ยวนอยู่ในสี่ธาตุวนอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเนี่ยหลุดไปคิดอดีตบ้างหลุดไปคิดอนาคตบ้างหลุดไปสุขทุกข์บ้างกลับมาลมบ้างมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุเนี่ยสังเกตให้ดีนะโยมจะนั่งไปกี่สิบปีก็ตามจิตจะวนรู้อยู่แค่นี้ใช่ไหมนั่นคือมันไปสร้างการเกิดถูกต้องไหมไปสร้างการเกิดในสี่ธาตุสี่ธาตุนี่คือวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณคือการเกิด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 ผู้เจ้าจึงให้ลดการเกิดการที่จิตเข้าไปตั้งอาศัยเนี่ยคือการสร้างภพภพเป็นเหตุให้เกิดชาติชาติเป็นเหตุให้เกิดชรามรณะปฏิจจะท่องให้ได้ความตายมีมาจากการเกิดคือชาติชาติมีมาจากภพคือสถานที่เกิดจิตไปสร้างภพชาติสร้างสถานที่เกิดจะตามมาซึ่งชาติชรามรณะไปสร้างภพสถานที่เกิดตามมาซึ่งชาติชรามรณะสร้างสร้างดังนั้นการสร้างให้น้อยที่สุดทำยังไงเอาจิตมาอยู่ที่ที่เดียวอารมณ์มันเดียวอารมณ์มันเดียวจะเป็นอะไรก็ได้กายเวทนาจิตธรรมถ้าโยมไปอยู่กับนามธรรมล่ะนะนั่งเฉยๆไม่เป็นไรเดินเหินจิตไปอยู่กับนามธรรมเดี๋ยวเดินข้ามถนนก็รถชนตายจิตต้องอยู่กับกายรักษากายไว้ก่อนเห็นไหมผู้เจ้าละเอียดละออหมดคิดรอบคอบให้เราทุกเรื่องเลยนะเนี่ยเราคิดใคร่ครวญดีๆเวลาเราถามปุ๊บเราจะได้เอ้ยเอาไปใคร่ครวญใหม่เนี่ยผู้เจ้าต้องมีอะไรต้องมีความแยบคายแน่นอนพอเราใคร่ครวญใคร่ครวญชักเริ่มเข้าใจเมื่อโยมเอาจิตอยู่กับกายเนี่ยนั่นคือโยมละอีก3ขันธ์ได้โดยอัตโนมัติเลยถูกต้องไหม ละภพไปได้ต้อง3กลุ่มละเวทนาสัญญาสังขารไม่ไปสร้างการเกิดจากนั้นผู้เจ้าอธิบายต่ออีกว่า เมื่อสุดท้ายเราเอาจิตอยู่กับกายได้จนตลอดจริงๆแล้วจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตนะเมื่อกายนี้แตกทำลายวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุจะสร้างรูปนามขึ้นมาไม่ได้หลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียวมีอีกหลายพระสูตรมากที่พระเจ้ารับรองเกี่ยวกับเรื่องการเอาจิตอยู่กับกายนะดังนั้นเชื่อในความเป็นสัพพัญญูและก็อ่านมากๆจะรู้เหตุผลว่าทำไมนะพระองค์ไล่ลำดับขั้นไว้อย่างดีแล้วนะ เพราะนั้นโยมบอกว่าฝึกปฏิบัติอย่างนี้ไม่เป็นการยึดรูปกายหรือครับใช่ยึดสิพระเจ้าให้ยึดไว้ก่อนนะพระองค์จึงบอกกายคตาสตินี้คือเสาเขื่อนเสาหลักของจิตยึดไว้ก่อนยึดตรงนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักเลยนะไปดูเสาเขื่อนเสาหลักที่กายคตาสตินะ <coughs> และวิธีจะวางรูปกายทำอย่างไรนี่แหละอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักเดี๋ยววางรูปกายได้เองเพราะเวลาเราจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักหรือกายแล้วเนี่ยจิตมันไม่ได้อยู่กับที่หรอกมันจะไปนะ ภิกษุทั้งหลายคำว่าเสาเขื่อนหรือเสาหลักนี้เป็นคำเรียกแทนชื่อแห่งกายคตาสติเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจว่าสำเนียกใจไว้ให้ดีนะกายคตาสติของเราทั้งหลายการตั้งสติไว้ในกายเนี่ยจักเป็นสิ่งที่เราอบรมกระทำให้มากกระทำให้เป็นยานเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆนะเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ด้วยอาการอย่างนี้แลยืนยันโดยพระตถาคตใครจะมาคัดง้างนะ ดังนั้นทุกคำตอบจะใช้คำพระศาสดาทั้งหมดนะเป็นเหตุเป็นผลอยากรู้เหตุผลมากกว่านี้อ่านนี่อริยสัจจากพระโอษฐ์นะ นี่อย่างนี้5 เล่มนะแล้วโยมจะเข้าใจหมดนะเข้าใจเหตุเข้าใจผลคำพระเจ้าเนี่ยแค่5 เล่มนี้ด้านอริยสัจสี่ทั้งหมดคุ้มค่าดีกว่าไปนั่งอ่านสาวกซึ่งมันเป็นคำผิดหนังสือสาวกเป็นตั้งๆเยอะแยะไปหมดเลยนะ มากกว่า5 เล่มนี้อีกแต่อ่าน5 เล่มนี้จบนะพุทธวจนะทั้งหมดนะเกี่ยวกับอริยสัจสี่ปฏิจจสุบาทนะประวัติของพระเจ้าแล้วก็คำขนาบภิกษุนะว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนมีแค่นี้นะ
ต่อไปนะครับการปฏิบัติอานาปานสติในส่วนของการเห็นจิตในจิตขอความเมตตาพระอาจารย์อธิบายในแต่ละหัวข้อว่าความหมายคืออะไรรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตรู้อย่างไรอาการอย่างไรทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งถ้าไม่ปราโมทย์ได้หรือไม่คือเฉยๆทำจิตให้ตั้งมั่นระดับใดจึงเรียกว่าตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยอยู่อย่างไรจึงเรียกว่าปล่อยในส่วนของการเห็นเวทนาในเวทนารู้ปิติรู้สุขคือสามารถรู้ทุกข์ได้หรือไม่รู้จักสังขารคือความปรุงแต่งทางจิตคือความพอใจไม่พอใจใช่หรือไม่ทำจิตแต่สังขารให้รำงับจิตแต่สังขารจะรำงับเองโดยปฏิบัติใช่หรือไม่โดยเราไม่ต้องบังคับให้เป็นครับ
ยังต้องไปฟังซีดีอาจารย์มาให้มากกว่านี้ แล้วจะได้คำตอบหมดอย่างพวกนี้ไม่ค่อยได้ฟังนะแต่ถ้ามีครูโจอยู่ต้องถามครูโจแล้วไปฟังแผ่นไหนนะพูดได้เป็นวันเรื่องแค่นี้นะ <coughs> อธิบายไว้ให้ทั้งหมดนะ แล้วถ้าเราอยากจะทราบตรงนี้ละเอียดนะ นี่ไปอ่านอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นเล่มนี้หน้าท้ายๆ700กว่าๆ700-800นะผู้เจ้าจะอธิบายอย่างละเอียดเลยที่เราถามมาทั้งหมดเนี่ยนะนี่เป็นเพราะเราไม่ได้เสพครบธรรมะของพระตถาคตเราก็เลยสงสัยไปทำไมต้องอย่างนี้วางจิตยังไงอะไรยังไงนะเราก็ทำไปตามลำดับขั้นเวลา ตั้งแต่พระองค์เนี่ยไล่ตั้งแต่การรู้พร้อมเฉพาะนะซึ่งจิตตสังขารนะทำจิตตสังขารให้ระงับอย่างเนี้ยเราต้องรู้ตรงนั้นก่อนรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ระงับนะปิติรู้ไหมสุขรู้ไหมนะบอกพอจะให้รู้ปิติบอกไปรู้ทุกข์อีกแล้วก็ทุกข์นะมันละตั้งแต่ตอนแรกแล้วคือนิวรณ์ห้าเนี่ยเห็นไหมมันไม่ทำตามลำดับขั้นมาอยู่ๆมันกระโดดมาอ่านตรงนี้เลยพอกระโดดมาอ่านตรงนี้อ่านแล้วทุกข์ละอุ้ยทุกข์มันไปตั้งแต่แรกแล้วนะ นี่มันจะงงเองอย่างเนี้ยค่อยๆดูเป็นลำดับขั้นลำดับขั้นพระเจ้าจึงให้ละอกุศลก่อนนิวรณ์ห้าก่อนนะ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้นะทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับบางที่ก็บอกต้องสั่นนะสวนทางกับพระเจ้าอีกแล้วใช่ไหมบางที่ก็บอกต้องโยกตัวนะนั่งสมาธิโยกกันนั่งโยกกันทั้งศาลาเลยนะนายเห็นแล้วน่าสงสารยังเลยมันเป็นอะไรกันโอ้โหมันไม่ได้ศึกษาคำพระเจ้านะแล้วก็พามหาชนเนี่ยผิดเป็นร้อยๆเลยนะ ปรุงแต่งเองทั้งนั้นเลยที่ลพบุรีนี่ตีฌานเขย่าตัวนะ ไปนั่งตีฌานกันใครยิ่งตีแรงบอกนะยิ่งได้ฌานมากแต่พระเจ้าบอกยังไงกายสังขารต้องสงบระงับตรัสกับพระมหากัปปินะในเรื่องปารภพระมหากัปปินะตรัสกับภิกษุทั้งหลายเนี่ยทำไมพระมหากัปปินะกายนิ่งไม่ไหวติ่งเพราะว่าเจริญอานาปานสติมาเป็นอย่างดีจึงทำให้กายไม่ไหวโคลงเพราะว่าจิตของเธอไม่ไหวโคลงถ้าจิตไม่ไหวโคลงกายจะไม่ไหวโคลงดังนั้นถ้าจิตสงบกายก็สงบไปด้วยจิตสงบแล้ว <coughs> กายจะไหวโคลงนะไม่ใช่ฐานะนะ เนี่ยมันจะขัดแย้งกันนะกับคนที่ชอบไปปรุงแต่งมรรควิธีใหม่ๆพระเจ้าจึงบอกเขาจะสอนพลัดหลงไปสู่มิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้ตัวรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตเนี่ยเมื่อโยมรู้จักจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตซึ่งการปรุงแต่งของจิตเนี่ยเป็นได้ทั้งสัญญาสังขารหรือปรุงเวทนาขึ้นมาจิตผู้รู้ธาตุรู้เฉยๆเนี่ยออกไปรับรู้รูปนามขันธ์ใดขันธ์หนึ่งก็ตามเรียกการปรุงแต่งแล้วนะจิตถูกปรุงแต่งแล้ว <coughs> การรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตรู้อย่างไรไปดูผู้เจ้าตรัสพระองค์บอกภิกษุทั้งหลายเราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นนะชื่อว่าอะไรเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำนะ เห็นนะเห็นจิตในจิตเป็นอย่างนี้รู้จิตเป็นอย่างนี้ดูจิตเป็นอย่างนี้คือการรู้ลมหายใจรู้ว่าจิตเรากำลังรู้ลมหายใจไม่ได้ไปรู้อย่างอื่นเราไม่กล่าวอานาปาไม่กล่าวว่าการรู้ลมเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่บุคคลที่มีสติอันลืมหลงแสดงว่าถ้ารู้ลมเนี่ยเขาไม่ขาดสติเขามีสติไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสเห็นไหมลมกับผู้รู้ลม ขณะที่เรารู้ลมหายใจเนี่ยจะมีสองธรรมชาติทำงานด้วยกันคือผู้รู้กับลมหายใจคือรูปธาตุนะผู้รู้มารู้ลมหายใจถ้าเราเนี่ยรู้สึกถึงลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกผู้เจ้าบอกนี่เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานแต่ถ้ารู้ว่าจิตเรากำลังรู้ลมเป็นจิตตานุปัสสนาถ้าใครรู้สึกถึงความเฉยเฉยคือทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่ไหลเข้าไหลออกเป็นเวทนานุปัสสนาใครเห็นความไม่เที่ยงจังคลายดับไม่เหลือสลัดคืนเป็นธรรมานุปัสสนาเห็นจิตเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดขณะรู้ลมเนี่ยเห็นจิตไปรู้โน่นอีกแล้วไปรู้โน่นอีกแล้วไปรู้นี่อีกแล้วเกิดดับเนี่ยเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะดังนั้นอานาปานสติเป็นได้ทั้งสติปัฏฐานทั้ง4เลยถึงบอกว่าผู้เจ้าอธิบายสติปัฏฐาน4ด้วยอานาปานสตินะนั้นทำจิตให้ปราโมทย์นะถ้าไม่ปราโมทย์ได้หรือไม่มันก็ไม่ได้ ในเรื่องของจิตตานุปัสสนานะทำจิตให้ตั้งมั่นระดับใดเรียกว่าตั้งมั่นนะไปดูสมาธิ9ระดับเนี่ยความตั้งมั่นนะนั้นถามเนี่ยโอ้โหถามแบบครอบจักรวาลเลยโอ้โหมันถามกว้างมาอาตมาบอกว่าอาตมาคุยได้เป็นวันตอนนี้โยมมีเวลานั่งฟังอาตมาหรือเปล่าแค่นั้นนะเปิดคอร์สขยายไป7วันดีไหมแล้วมันนั่งฟังกันให้เต็มที่นะ เพราะนั้นไปฟังในซีดีที่เป็นคอร์ส7วัน10วันนะบรรยายกันเต็มที่เลยมาไล่ไปทีละอันทีละอันทีละอันเลยนะ <coughs> ทำจิตให้ปล่อยนะก็ ไม่อยากอธิบายซ้ำมากนะรู้สึกปีติสุขรู้สึกทุกข์ได้ไหมนะได้หมดนะแต่ตรงนี้เป็นลำดับขั้นตอนของสติปัฏฐาน4นะรู้จิตสังขารนะจิตปรุงแต่ง ไม่ใช่เรื่องพอใจไม่พอใจนะ จิตตสังขารนะทุกเรื่องเลยจิตเคลื่อนออกจากลมปุ๊บเป็นจิตตสังขารหมดเลย ทำจิตตสังขารให้ระงับนะ เพราะนั้นมันจะระงับเองมันระงับเองไม่ได้หรอกเพราะว่าจิตมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเป็นธรรมชาติของมันนะต้องใช้ความเพียรเพราะนั้นหน้าที่เราก็คือต้องความเพียรโดยเราไม่ต้องบังคับเราไม่บังคับแล้วให้จิตมันอยู่นิ่งๆเหรอฝันไปเถอะนะมันก็จะเกิดดับของมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนะและความเป็นเราก็เคลื่อนไปพร้อมกับจิตตลอดเวลาเลยพระเจ้าจึงบอกต้องปรารภความเพียร <coughs> และความเพียรต้องเป็นความเพียรไม่ถอยกลับด้วยดังนั้นเวลาจะตั้งจิตอธิษฐานพระเจ้าให้ตั้งจิตว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามทีประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษถ้ายังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีเราจะไม่หยุดความเพียรนะถ้ายังไม่บรรลุถึงสิ่งที่ต้องการบรรลุนะความเพียรให้ต่อเนื่องแต่การไม่หยุดความเพียรไม่ใช่เร่งจนเกินพอดีนะต้องเพียรพอดีด้วยปรารภความเพียรสม่ำเสมอตรัสไว้กับพระโสนะซึ่งปรารภความเพียรเกินอีกเหมือนกันเดินจงกรมจนเท้าแตกเลือดไหลเต็มทางจงกรมก็เลยให้พระนนท์ไปเรียกพระโสนะมาบอกโสนะความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านโสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดีจงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกันให้กำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิดนะถ้าไม่พอดีแล้วก็ไม่พอดีเลย นะมันจะบรรลุมรรคผลไม่ได้นะ
ไปนะครับ ถ้าสกทาคามีหากตายไปเกิดเป็นเทวดาและบรรลุธรรมคือนิพพานที่ภพภูมิเทวดาใช่หรือไม่ ด้านอนาคามีหากตายไปเกิดพรหม5ชั้นและบรรลุธรรมคือนิพพานที่พรหม5ชั้นที่ไปเกิดใช่หรือไม่ สกทาคามีอนาคามีหากตั้งใจจะเกิดเป็นมนุษย์ไม่ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมจะได้หรือไม่ครับ
ไม่ได้มันได้ตามเหตุปัจจัยโยมสร้างอย่างไรก็ได้อย่างนั้นตรงนี้แหละอันพระสูตรเดียวกันคือบุรุษคั้นน้ำมันเนี่ยถึงเขาจะหวังถึงเขาจะไม่หวังแต่ถ้าเขาสร้างเหตุอย่างนี้เขาต้องได้ผลอย่างนี้ผู้เจ้าจึงบอกมรรคมีองค์แปดเนี่ยให้ผลเหมือนกับเครื่องจักรเลยแบบให้ผลตลอดเลยไม่มีไม่ให้ผลดังนั้นถ้าโยมคั้นเมล็ดงานะปะพรมน้ำเอามือคั้นต้องได้น้ำมัน ผู้เจ้าบอกถึงจะทำความหวังก็ตามถึงทำความไม่หวังก็ตามคนนี้ก็ต้องได้นะเพราะเขาสร้างเหตุถูกต้อง นะแต่ถ้าโยมเอาเมล็ดทรายไปเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคั้นถึงจะหวังได้น้ำมันก็ไม่ได้ถึงไม่หวังก็ไม่ได้เพราะสร้างเหตุผิดนะ นี่พระสูตรนี้นะ ภูมิชะเช่นเดียวกับบุรุษต้องการน้ำมันเสาะหาน้ำมันเที่ยวแสวงหาน้ำมันอยู่เขาเกลี่ยเยื่อเมล็ดงาลงในรางปะพรมด้วยน้ำแล้วคั้นเรื่อยไปแม้บุรุษนั้นทำความหวังทำความไม่หวังทั้งทำความหวังและความไม่หวังทำความหวังก็หาไม่ได้ความไม่หวังก็หาไม่ได้ก็ตามเมื่อเขาเกลี่ยเยื่อเมล็ดงาลงในรางปะพรมน้ำแล้วคั้นอยู่เรื่อยไปบุรุษนั้นก็ต้องได้น้ำมันอยู่เองยังไงก็ได้โยมไม่อยากได้นิพพานเลยแต่ปฏิบัติมรรคแปดดีดีได้แน่นอนนิพพานนะไม่หวังก็ต้องได้นะสร้างเหตุถูกนะเพราะเหตุแห่งการได้น้ำมันนั้นเป็นสิ่งที่บุรุษนั้นได้ทำแล้วโดยลึกซึ้งแยบคายฉันใดก็ฉันนั้นนะ ดังนั้นอนาคามีนะจะเป็นได้ก็ต้องสร้างเหตุเมื่อสร้างเหตุตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องได้ตรงนั้นนะจะไปปรารถนาอย่างอื่นไม่มีเพราะการที่เขาไปตรงนั้นเขาปรารถนาเองผู้เจ้าจะแบ่งกลุ่มพวกโสดาสกิทาคาพระอรหันต์ไว้กลุ่มเดียวกันพวกอนาคามีจะแยกไปอีกกลุ่มหนึ่งนะพวกโสดาสกิทาคาพระอรหันต์เนี่ยพวกเนี้ยมั่นคงในธรรมวินัยนี้แต่อนาคามีเนี่ยจะเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง คือมั่นคงในสุทธาวาสภพในธรรมวินัยนี้แหมอยากได้ภพอีกนิดหนึ่งนะก็เลยหลุดไปอนาคามีนะนี่คือกลุ่มที่ต่างกัน อนาคามีจะตั้งใจไปเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่แล้วมันสวนทางกัน โยมตั้งคำถามเนี่ยมันสวนทางกันการไปเป็นอนาคามีการไปสู่ภพใดก็ตามนั่นคือความต้องการของเขาแล้ว <coughs> ผู้เจ้าตอบกับวัชชะวัชชะถามว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ผู้เจ้าบอกตัณหาตัณหาของใครก็ตัณหาของสัตว์ผู้นั้นนั่นแหละนะแล้วตัณหาของสัตว์ผู้นั้นพาไปเกิดภพนั้นแล้วบอกว่าเอ๊ะจะไปเกิดภพอื่นก็ความอยากเขาเองแล้วมันพาเข้ามานะดังนั้นมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตัวตัณหาและจิตที่ไปเกาะอารมณ์ดังนั้นจิตสุดท้ายที่เกาะอารมณ์ใดผู้เจ้าบอกอัตภาพจะได้ไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีนะเพราะฉะนั้นเมื่อจิตของเราไปเกาะอกุศลเนี่ยตถาคตให้ทิ้งทันทีให้ไวที่สุดนะ ที่ให้ดูเมื่อวันก่อนให้ดูหรือยังที่เหมือนไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าให้ดูหรือยังเนาะเวลาอกุศลเกิดขึ้นยังเหรอดูแล้วเหรอเอ๊ะทำไมอยู่ห้องเดียวกันไม่เหมือนกัน <laughs> ให้ดูอีกทีก็ได้ เนี่ยเมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้นเนี่ยภิกษุนั้นพึงกระทำซึ่งฉันทะวายามะอุตสาหะอุโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อละเสียซึ่งบาปอกุศลนั้นเสียโดยด่วน นะต้องบังคับนะต้องละนะอย่าปล่อยให้มันดับเองนะมันดับเองก็แสดงว่าเราปล่อยให้ไฟลุกไหม้เสื้อผ้าเรานานนะเช่นเดียวกับบุคคลผู้มีเสื้อผ้าหรือศีรษะอันไฟลุกโพลงแล้วจะพึงกระทำฉันทะวายามะฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะอันแรงกล้าเพื่อจะดับไฟที่เสื้อผ้าหรือศีรษะนั้นเสียฉันใดก็ฉันนั้นดังนั้นจะมีพระอาจจะมีอาจารย์บางรูปบอกว่าอย่าไปดับตามอารมณ์นั้นไปขัดกับคำพุทธเจ้าเราเองนะเพราะยิ่งตามอารมณ์ไปก็คือเธอมีสัญโยคะจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินไฟยิ่งมักลุกไหม้ตัวเรานานเห็นไหมนี่เพราะเหตุเพราะเขาไม่ได้ศึกษาคำศาสดานะการบอกสอนก็เลยผิดพลาดไป ไม่เคยมีสักพระสูตรหนึ่งที่พระเจ้าให้ไหลตามอารมณ์ไป เราเลยทำหนังสือมาในเรื่องอินทรีย์สังวร อินทรีย์สังวรนะใครไปที่วัดได้รับอยู่ทุกคนอยู่แล้วนะ60กว่าพระสูตรแห่งการสอดรับกันของคำตถาคต60พระสูตรผู้เจ้ามีแต่ให้ทิ้งอารมณ์ทั้งนั้นเลยนะไม่มีให้ไหลตามอารมณ์เลยนะและคำผู้เจ้าคัดง้างกันไม่ได้ขัดแย้งกันไม่ได้ ดังนั้นพระที่สอนให้ไหลตามอารมณ์คุณเข้าใจผิดแล้วคุณไปนั่งอ่านคำตถาคตซะก่อนนะ เพราะนั้นเราเลยรวบรวมมาให้เพื่อให้รู้ว่าผู้เจ้าไม่มีการพูดขัดแย้งกันและผู้เจ้าให้ละอารมณ์อย่างเช่นตัวนี้อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศก็ให้รีบละอารมณ์ นะเสาเขื่อนเสาหลักก็ให้รีบสำรวมจิตมาอยู่กับกายแล้วละอารมณ์ที่เหลืออินทรีย์สังวรก็ให้สำรวมจิตละอารมณ์ภายนอกถ้าไม่ละอารมณ์ภายนอกก็แสดงว่าเธอเป็นผู้ประมาทอย่างนี้จะมีหมดเลยในนี้60กว่าพระสูตรนะเพราะฉะนั้นผู้เจ้าพูดขัดแย้งกันไม่ได้นะ